สวัสดีนะครับคนที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฟังเสียงแจ๋วๆของซ้อแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่ามีข่าวดีสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แต่ต้องบอกงี้นะฮะไม่ใช่ทุกผู้ทุกนามเป็นส่วนเยอะเป็นส่วนใหญ่ นะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อเรื่องของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับตอนนี้ซ้อทำแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับดูดวงกับซ้อใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ซ้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะฮะหลายๆคนกดไลค์เฉยๆไม่ได้กดแชร์ไม่ได้กดติดตามก็น้อยใจอยู่เล็กๆนะครับส่วนในทาง YouTube นะครับก็ยัง Channel ซ้อใหญ่เหมือนเดิมนะครับยังพบกันทุกปีแล้วถามบอกว่าปีนี้ก็อาจจะมีเรื่องดีๆหรือข่าวดีๆมาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์แต่ขอยืนยันนะฮะไม่ใช่ทุกผู้ทุกนามนะครับทีนี้ไปในตรงส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องในเรื่องของโควิดนะครับนะฮะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย มันได้วัคซีนแล้วหรือยังตามดวงดาวซ้อยังเชื่อว่ายังครับ นะฮะถึงได้มาก็ไม่ perfect ต้องบอกงี้นะฮะถึงได้มาก็ไม่ perfect จะต้องมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการฉีดเช่นฉีดในร้อยคนอาจจะเกิดปัญหากับคนห้าคนสิบคนก็ว่ากันไปนะครับซ้อเชื่ออย่างนั้นหรือในเรื่องของทางการแพทย์อาจจะมีการทุ่มการเถียงนะครับว่าวัคซีนของประเทศนั้นเชื่อถือไม่ได้วัคซีนของประเทศนี้ใช้ไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้น่าจะมีการถกการเถียงในวงการแพทย์มากพอสมควรนะครับทีนี้ไปเข้าเรื่องของ story ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับต้องบอกงี้นิดนึงว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ย หลายๆคนได้โอกาสที่ดีของชีวิตนะต้องบอกงี้เลยว่าโอกาสเลยนะ opportunity นะครับโอกาสที่ดีๆที่เข้ามานะครับแล้วก็ทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นั้นมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตสวนทางกับภาวะโควิดที่ทุกคนตกงานกัน นะฮะนะฮะแต่ต้องบอกงี้นะคนวันเสาร์ไม่ใช่บอกว่าไม่ตกงานนะบางคนตกงานแต่ได้รับโอกาสใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ในการทำงานกับที่ใหม่ นะฮะฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับกับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับซึ่งในเจ็ดวันคนที่เกิดวันเสาร์น่าจะเป็นคนวันหนึ่งนะครับที่ซ้อให้เครดิตไปในเชิงบวกและบวกมากกว่าทุกวันนะครับด้วยมีการทำมุมและองศาที่ดูน่าสนใจนะครับของดวงดาวนะครับฉะนั้นเชื่อว่าคนที่เกิดวันเสาร์หลายๆคนจะประสบความสำเร็จในปี หกสี่ สวนทางภาวะเศรษฐกิจสวนทางภาวะโควิดนะไปได้อย่างง่ายดายนะในเรื่องเงินเรื่องทองในเรื่องของการเติบโต นะครับได้รับโอกาสนะครับหรือเอ่อ เขาเรียกว่าชุบชีวิตใหม่แล้วกันไหมนะฮะนะครับสำหรับคนที่ตกงานมาในปี หกสาม ก็อาจจะเหมือนว่าฉันเกิดใหม่หรือฉันชุบชีวิตขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยกับคนที่เกิดวันเสาร์ไปไล่เรียงกันในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนิดหนึ่งคนที่เกิดวันเสาร์นะครับมีโอกาสที่จะมีรายได้หรืออ่า request ในเรื่องของรายได้นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ offer ในเรื่องของรายได้เข้ามานะครับฉะนั้นก็เชื่อว่ามีโอกาสนะครับเพราะซ้อบอกแล้วมันมีโอกาสเติบโตและสำเร็จนะครับนะฮะยิ่งถ้าทักษะของใครนะฮะทักษะของใครตกสี ตกสีตกอายุนะโอ้โหไปใหญ่ไปใหญ่เลยนะฮะหมายว่าคนที่เกิดวันเสาร์ในปีปีหกสี่เนี่ย สำเร็จมากๆนะครับนะฮะนะฮะ request ตัวเลขได้เลยอะไรประมาณนี้ได้เลยฉะนั้นในเรื่องของรายได้ซ้อมมองไปในเชิงบวกนะครับทำไมถึงมองไปในเชิงบวกเพราะในตรงส่วนของดวงดาวเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับในเรื่องของการงาน พอไปสัมพันธ์กับในเรื่องของการงานหมายว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะมีรายได้ที่ดีจากความสำเร็จในเรื่องของการงานมีความเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นไปไม่ว่าคุณจะทำงานราชการจะทำงานออฟฟิศของเอกชนหรือคุณจะทำฟรีแลนซ์หรือคุณจะเป็นพ่อค้าวานิชก็ตามมีโอกาสนะครับที่คุณจะสวนกระแสได้มากทั้งในเรื่องของการเงินและก็ในเรื่องของการงานฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะครับซ้อดีใจด้วยแต่ขอทิ้งท้ายตัวนี้นิดนึงนะฮะหนึ่งไม่ใช่เกิดกับทุกผู้ทุกนามคุณต้องแตะสีแตะอายุนะครับในทางทักษะสองนะครับคือคุณจะต้อง อ่ามี อ่าคือความดีหรือจังหวะของมุมกระทบที่ดีๆมันไม่ได้ทั้งปี นะฮะมันไม่ได้ทั้งปีฉะนั้นพอมันไม่ได้ทั้งปีเนี่ยนะครับมันจุดพีคของดวงดาวเนี่ยมันมาแค่ครึ่งๆนะฮะแต่ กำลังของดาวนั้นอยู่ตลอดทั้งปีแน่นอน นะครับฉะนั้นก็คนที่เกิดวันเสาร์ก็เชื่อว่าน่าจะมีสิ่งดีๆ นะครับส่วนในเรื่องของความรักความใคร่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็คงต้องขอบอกว่าถ้าไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปหรือมีความวู่วามจนเกินไปนะครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผลเสียนะครับต้องเน้นอย่างนี้นิดนึงนะครับถ้าไม่วู่วามจนเกินไปไม่น่าจะเกิดผลเสียและหลายๆคนในที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสลั่นระฆังวิวาห์คนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจ นะครับแล้วมีโอกาสไหมในเรื่องของการตั้งคงตั้งครรภ์หรือการมีบุตรก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน นะครับฉะนั้นก็เชื่อว่าคนที่เกิดวันเสาร์น่าจะฟังแล้วมีความสุขขอให้โชคดี